Freedom Zone สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมอยู่กับเกม Ragnarok Online นะครับผมอยู่กับไนท์นะครับไนท์น้อยขี่เป็ดวันนี้เราจะไปเช็คบอร์ดกันนะครับผมว่าฮะนะครับอัปเดตอ่า EXE นะครับ Ragnarok EXE ประจำวันที่นะวันนี้ก็วันที่ สิบห้า กันยายนนะนะครับผมผมก็เลยทำการอัดอัดคลิปอัดอะไรนะนะครับผมเพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ได้มีการอ่ามีโปรแกรมอ่าโปรแกรมตัวใหม่นะโปรแกรมโปรจับบอทนั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้ก็น่าจะเหลือแต่คนเล่นละนะครับผมไม่มีบอทเดินชนหัวแตกละนะครับแบบเดินชนกันจนหัวแตกอะไรแบบนี้นะเวลาไปเวลก็แย่งมอนแย่งอะไรกันนะครับเราดูกันนะครับผมอันนี้มาดู map map นี้ก็หมดบอทเยอะนะครับผมตรงนี้นะครับ บอทเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คืออ่า map นอนดินนะครับผมก็มาเช็คดูนะครับเดี๋ยวผมลองวิ่งดูนะ สังเกตดูเลยนะครับคนหายไปเยอะมากนะครับผมตรงนี้ ฮะ คนก็หายไปเยอะพอสมควรนะครับผมตรงนี้ เราก็ ปกติเนี่ยก็เต็ม map ครับนะครับ map นี้เป็น map ใหญ่ด้วยนะครับผมแต่ว่า ฮะคนก็หายไปเยอะละนะครับผม อ่ะนะครับทีนี้เรามาดูอีก map หนึ่งก็เป็น map Sandman นะครับผมก็คือทะเลทรายแถวมอล็อกนะครับ map ก็ map เปลี่ยน assassin นะครับผมตรงนี้อ่าเดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะครับส่วนใหญ่ผมก็เห็นเยอะนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็โล่งเลยนะครับผมคนหายไปเยอะละนะครับ เพราะว่าบอทน่าจะหายไปเยอะครับส่วนนี้เพราะว่านะครับตอนผมมาเวลครับเนี่ยครับก็ map นี้ก็ ทั้ง assassin ทั้ง hunter อย่างเงี้ยฮะพวกพ่อค้า บี เอส Blacksmith สายตี สายตีอะครับสายบูอย่างเงี้ยก็เต็มเลยนะนะครับตรงนี้ก็หายไปนะครับผมเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับต้องต้องรอลุ้นกันครับว่าอ่าจะอยู่ได้กี่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับผมเออนะครับพวกบอทพวกอะไรก็เก่งด้วยนะครับผมเออนะครับทางโลอีอีทางกาวิที่น่าจะแบบว่าเออหาโปรแกรมเมอร์ที่เก่งๆเข้ามาบ้างอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ดูครับก็โล่งครับ assassin ไม่มีสักตัวนะครับสังเกตว่าจะไม่เห็น assassin ปกติเนี่ย assassin เดินชนกันหัวแตกหัวคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม อีกหนึ่ง map อ่ะเรามาดูกันที่อามัตสึกันบ้างนะครับผม แบบนี้ก็บอทเยอะเหมือนกันครับ เนาะ เดี๋ยวเราไป survey กันเลยนะครับผมตรงนี้ พวกบอทเนี่ยก็จะมาตีอ่าพวกล่มพวกกระปะนะครับผมเนี่ยฮะ ตี คารากาสะหรือเปล่านะครับ อ่านว่าคารากาสะหรือเปล่าล่มเจ้าล่มเนี่ยนะครับผม อ้อ map เนี้ยนะครับเออนะฮะปกติ assassin เหมือนกันนะพวก Knight พวก assassin แล้วก็ priest สายบูนะครับ priest สายบูก็มาตีผมเห็นเยอะเลยนะครับผมเรามา survey กันเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหานิดนึงนะครับวิ่งหานิดนึง วิ่งหาอะไรนะครับวิ่งหาบอทนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่านะครับผมบอทก็คงยังไม่มาหรอกนะครับยังไม่มีบอทตัวไหนเก่งพอที่จะอ่ะปลดล็อกตัวโปรป้องกันบอทนะครับเออนะครับสังเกตดูว่า ก็ไม่มี Knight ไม่มีครับผมทีนี้เราก็มาอีก map หนึ่งนะครับเราจะมาที่เมืองอีสูตกันเราจะไปอ่า ไปดูนะครับว่า เนี่ยฮะบอทเยอะนะตัวนี้บาบิลานนั่นเองนะครับผม map ยอดนิยมเป็น map ยอดนิยมของบอทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเออ บอกเลยว่าตอนช่วงที่ผมเป็นนักดาบนะครับหรือว่าเอาโจรมาเก็บเวลนะครับช่วงเลเวลสามสิบบอกเลยว่าบอทวิ่งชนกันหัวแตกหัวคว่ำกันเลยนะครับผมว่า ไม่มีมอนอ่ะเออแย่งตีมอนลำบากมากครับนะครับปกติเราก็เก็บเวลสบายใช่ไหมล่ะนะครับผมแต่ตัวนี้บอทมันเยอะไงบอทน่าจะเป็นพันหรือเปล่านะครับเต็ม map นะครับเป็นพันเป็นหมื่น ไม่ไม่น่าจะถึงนะครับเปรียบเทียบนะครับตรงนี้เอออันนี้คือชั้นสองนะครับก็สังเกตว่า ชั้นที่สองก็กบแดงพวกวาดอนวาอะไรเนี่ยครับมารีน่าอย่างเงี้ยนะปกติครับบอทพวกคลาสหนึ่งครับพวกโจรนักดาบอโคอะไรนะครับผมพ่อค้าอย่างเงี้ยจะมาบอทกันสนั่นหวั่นไหวกันเลยนะครับอ่ะอันนี้เหลือใครนี่ ยังมาขายนะครับผมเออมาขายให้บอทหรือเปล่า นะครับ เนี่ยฮะ ทางโล่งสะดวกสบายเหมาะกับการเก็บเวลมากๆเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยนะครับเพื่อนๆก็มาเก็บเลเวลเก็บอะไรอ่ะวิ่งหาเลยครับเนี่ยครับ สบายครับบอกเลยนะครับนี่ ก็เนี่ยครับปกติคนก็จะเดินผ่านไปผ่านมาไม่ใช่คนสิก็บอทนะครับบอทก็จะเดินผ่านไปผ่านมานะฮะ อันนี้ก็คือโล่งครับเดินลากเดินอะไรได้เลยนะครับ มาสิพักทำไมพักผ่อนเหรือไง บูนะฮะ อ๋อบูโดนตัวเดียววะ เออ อืม อืม อืมเป็นไง นะครับ รู้สึกว่าโบติดติดขัดขัดนิดนึงนะฮะ อ่าสังเกตว่าบอทก็ยังไม่มีบอทตัวไหนนะครับผม อ่าเข้ามาได้นะครับผม อ่าลากอีกไหมสักทีนะครับ ไป เดินลากเดินอะไรไปนะครับผม ตามมาสิครับรออะไร โดนใบครับโดนใบเข้าแล้วไง โบครับโบ โบครับ นะ ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ก็คือบอทไม่มีละนะครับเป็นโอกาสดีเลยนะครับผม อ่า ใครจะมาเก็บเวลก็มานะครับผมใครจะมาก็ตอนนี้ ทางโล่งสะดวกสบายไร้บอท น่าจะ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ ปกติไม่มีครับแบบนี้นะครับไม่มีมอนแบบ จะลอยชายเดินลอยชายแบบนี้ นะครับผมบอทเกิดเต็มฮะ บอทจนมอนไม่ไม่พอตีอ่ะพูดง่ายๆนะครับผม เออนะครับ ตอนนี้ก็คือวิ่ง นะฮะ ไม่ต้องแย่งกันตีมอนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทักทาย นั่นไงตอบกลับ ไร้บอร์ดสบายใจ บอร์ดหายหมด ทางโล่งเลยทีนี้นะฮะ รีบตีด้วยมีรีบตีด้วย จะอยู่ได้สักกี่วันนะครับ <laughs> รีบตีเดี๋ยวมันมานะครับรีบตีเดี๋ยวมันมา โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในคลิปหน้านะครับ ในคลิปหน้าว่า เออเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าแบบไหน อะไรยังไงนะครับ ว่า บอทมันเอ้ยไอ้โดนใบครับโดนใบเข้าโดนใบนะครับโอ้โหเกือบโดนนะครับ นางเงือกแม่งใบนะครับเออ ใช้ skill ไม่ได้นะครับโอ้เซ็งเลยนะครับตีหน่อยนะครับผม ที่เราใส่ของป้องกันดีหน่อย นะครับ อ่ะนะครับฝากกันไว้นะครับฝากทิ้งท้ายไว้นะครับผมโอเคเอา map map มาให้ดูกันนะว่าทางทีมงานเขาได้เขาได้แก้ไขปัญหาให้กับ อ่า ลูกค้าหรือว่าพวกเราอยู่นะครับผมก็นะครับก็หวังว่าบอท จะจะแบบว่านะครับ หายไปนานอยู่นะครับผมเออหายไปนานๆเลยก็แล้วกันนะครับพวกเราจะได้เก็บเวลได้สบายใจใช่ไหมครับนะฮะ ในคลิปนี้ไนท์โหดเออไนท์ไม่โหดสิไนท์น้อยขี่เป็ดเช็คบอทนะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมติดตามในคลิปหน้านะครับว่าไนท์จะขี่เป็ดไปเช็คบอทที่ไหนนะครับผมอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ